ไม่ว่าเวลาไหนสะดวกอร่อยได้ทุกที่ ไม่ว่าเวลาไหน อิ่มอร่อยทุกเวลา ยูโร สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาพูดถึงประสบการณ์ปันสุขกันนะคะก็ในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบว่าคนเนี่ยเขาเอาตู้เนี่ยมาตั้งไว้ข้างนอกนะคะก็เป็นเรียกว่าตู้ปันสุขแล้วเขาเนี่ยก็จะให้ใครเดินผ่านไปผ่านมามีขนมเนี่ยก็ใส่ขนมลงไปใครที่ไม่มีอะไรกินหิวก็สามารถมาหยิบขนมในตู้ได้นั่นเองเก่าแล้วเนี่ยก็ได้มีโอกาสแบบว่าไปซื้อขนมแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆแล้วก็เอาแบบขนมเนี่ยไปใส่ในตู้ปันสุขแต่ละที่ที่แบบเราเจอค่ะแล้วเกาลัดก็เจอประสบการณ์ดีๆนะคะก็มานั่งเขียนบทความเสร็จนะก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ ประสบการณ์ปันสุขค่ะ ในหนึ่งวันเราบางคนอาจจะเจอเรื่องอะไรมากมายทั้งดีและร้ายปนๆกันไป วันนี้ก็เหมือนกัน เกาลัดโดนบ่นเรื่องการทำงาน เพียงเพราะเนื้อหามาจากผู้หญิง ที่ไม่สมควรคิดได้ แต่เกาลัดก็ได้เรื่องดีๆมากมายจากสิ่งที่เรียกว่าตู้ปันสุข เกาลัดเอาเอลเซ่ไปกว่า300ชิ้น ตะเวนไปใส่ในตู้ปันสุข ยายมารอหยิบบอกว่าหนูเนี่ยเป็นดาราหรือเปล่าหน้าคุ้นๆใจดีมากเลยนะยายเนี่ยขอ3ชิ้น เกาลัดก็เลยบอกยายไปว่าหนูเป็นคนปกติยายหนูไม่ใช่ดาราอะไร เกาลัดก็ยิ้มนะยายก็อวยพรค่ะ น้องฝนเด็กน้อยคนหนึ่งยืนมองหน้าเกาลัดแบบงงๆในมือของน้องเนี่ยก็ถือเอลเซ่2อันไม่ซ้ำรสไม่พูดอะไรตีหน้ามึนบอกแค่หนูเนี่ยชื่อฝน พี่แดงร้านขายดอกไม้ ทำตู้ปันสุขด้วยตัวเองแล้วก็ออกมาขอบคุณเกาลัดเมื่อเกาลัดเนี่ยเอาขนมไปใส่ในตู้ของแก แกบอกว่าบางทีเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างช่วยๆกัน และอีกหลายตู้ที่มีขนมอาหารถูกวางไว้เพื่อใครก็ได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้จักกัน ชายคนขายหมูปิ้งที่เกาลัดแวะซื้อกิน รู้ว่าเกาลัดเนี่ยเอาขนมปันสุขเนี่ยคือเอาขนมไปใส่ในตู้ปันสุข คนขายหมูปิ้งบอกว่าถึงขายไม่ดีแต่พี่เนี่ยให้กินฟรี2ไม้เลย ทั้งหมดนะคะมันคือความสุขและมันคือคำตอบในความเชื่อของเกาลัดที่ว่า ในโลกใบนี้เนี่ยก็ยังมีสิ่งที่ดีโลกใบนี้มีเรื่องที่ดีและมากพอที่จะให้โลกมันสวยงาม เกาลัดเนี่ยไม่รู้นะคะว่าเอลเซ่ของเกาลัดจะสร้างความสุขให้ใครได้บ้าง ได้ที่ไหนอย่างไร แต่เกาลัดรู้ว่า ตู้ปันสุขสร้างความสุขมากมายจากการกระทำที่เล็กน้อยแบบนี้ค่ะ เพราะสุดท้ายตู้ปันสุขคือสิ่งดีงามที่มาจากหัวใจของการรู้จักให้และแบ่งปัน ไม่ต้องมีกล้องวงจรปิด ถ้าเรามองคนทุกคนในแง่ความเป็นคนที่เท่ากัน ตู้ปันสุขทำหน้าที่ของมัน ความสวยงามไม่จำเป็นต้องมีการควบคุม เพียงแต่เราต้องมองบริบทนั้นให้ออกค่ะ แฮชแท็กขอบคุณตู้ปันสุขนะคะ ที่ชูใจเกาลัดไปอีกหนึ่งวันค่ะสำหรับใครนะคะที่แบบว่าอยากจะแบ่งปันอะไรมีขนมอะไรเงี้ยเราไปซื้อของซื้อขนม เราเห็นตู้ปันสุขเนี้ยเราก็อาจจะซื้อมาสมมุติเราจะกินขนมอาจจะซื้อมา2ชิ้นอีกชิ้นนึงก็ใส่ไว้ในตู้ปันสุขอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะแบ่งให้กับคนอื่นๆเนาะเพราะว่าก็ได้ให้คนอื่นๆเนี่ยที่เขาไม่มีกินมาแบบหยิบกินได้หรือว่าเดินผ่านมาหิวก็จะได้หยิบกินได้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเราเนี่ยให้อะไรรับให้ไปเนี่ยใครจะได้รับหรือใครจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยแต่เราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้ให้แล้วนะคะโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาแบ่งประสบการณ์ตู้ปันสุขให้ฟังแล้วนะสำหรับเพื่อนๆที่มีประสบการณ์ดีๆก็สามารถคอมเมนต์เล่ากันมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วครั้งหน้าเนี่ยจะเอาอะไรมาพูดถึงอีกก็อย่าลืมติดตามกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพราะว่าเวลากดกระดิ่งเนี่ยคลิปมันจะเด้งเตือนบอกคุณก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ